วันนี้นะจ๊ะชมพู่จะมาอุ๊ยลืมจับ สวัสดีจ้าวันนี้นะจ๊ะชมพู่วันนี้นะจ๊ะชมพู่พาทำนะวันนี้ชมพู่จะมาขายของนี่จ้า ใครจะซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่นะจ๊ะ ลูกค้าเราถือกล้องอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาบอกนะว่าไอ้พวกเสียบไม้นี่นะคะจะเป็น10 บาทหมดเลยส่วนเนื้อสองอันนี้จะ20นะคะ ส่วนไก่นะคะตัวละ50 บาทเนาะแล้วข้าวโพดกับมะเขือม่วงเนี่ยนะคะก็10 บาทเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าสามารถหยิบได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาที่คีบให้ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนเราเอาอันนี้ดีไหม อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า นี่ด้วยเราจะเอาอย่างละอันนะทุกคน เราจะเอาอย่างละอันนะคะ อันนี้ก็เอาไปให้หลานกิน แล้วก็เอาไข่นกกระทา เอาอย่างละชิ้นค่ะ
คุณคะเมื่อกี้คุณทำอะไร
ขอโทษค่ะ โอ๊ย <laughs> ขอโทษค่ะคุณแม่ค้า แล้วก็เอาเนื้อด้วยนะคะทุกคนนี่เนื้อแดงๆเลย
แล้วก็มี3ชั้นด้วยนะคะ
เอากระเป๋าไปเก็บด้วยนะคะ <laughs> เมื่อกี้เคิมนะคะขอโทษที เอาอันนี้ค่ะ
เป็นเห็ดออรินจีนะคะ
เอาอย่าง original
อันนี้ไก่มีโปรนะคะ ไก่มีโปรโมชั่นนะคะ
สอง ตัว กี่บาทคะ
จากตัวละ50โปรโมชั่นเป็นตัวละ60ค่ะ
ค่ะ
<laughs> เอาอย่างเดียวค่ะเป็นตัวละ40
<laughs> ทุกคนคะเราซื้อเยอะขนาดนี้แม่ค้าต้องแถมให้แล้วแหละ
ซื้อไปนี่กินเองไหมคะเนี่ย
กินเองค่ะ แล้วก็เอาไก่อีกตัวหนึ่งค่ะ
ทำเป็นยำเลยไหมคะ
ไม่ค่ะเป็น ทุกคนดูเราซื้อสิเยอะมากเลย
เยอะค่ะเดี๋ยวเราจะเอานี้
เอาไป
โอเคค่ะ
ไปเลยนะคะ แม่ค้าคะทำเร็วๆนะคะ
ค่ะ
นั่งรออยู่หน้าร้านรอแม่ค้าทำเสร็จนะคะ
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้ารับเป็นซอสอะไรดีคะ
ทุกซอสเลยค่ะเป็นซอสหม่าล่าค่ะ
โอเคค่ะ มาถ่ายหมูอยู่ตรงนี้ นี่นะจ๊ะอย่างแรกเราก็จะเอาเป็นอันนี้ค่ะโอ้โหเละตุ้มเป๊ะมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะ อบชิ้นเล็กก่อนนะคะ
แม่ค้าคะแม่ค้าอบก่อนแล้วค่อยมาให้ฉันก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เราต้องใส่อันนี้ถ้าไม่ใส่อันนี้ก็ใส่อันนู้นนะคะ
อันนี้คือเป็นจานใหญ่นะคะ
ว้ายค่ะสกปรกมากเลยอ่ะ บ๊ายบาย รออยู่นะคะคุณแม่ค้า
ค่ะ
โอ้ได้ไปแล้วหลายไม้เลย เหลือด้านบนเยอะเลยอ่ะ ดูหน่อยดีกว่า ดูสิ ว้าว
ไฟร้อนมากเลยเห็นไหมคะ
อันนี้เตาถ่านนะคะ ทุกคนดูของเราสิ ได้กี่ไม้แล้วเนี่ย6 7 7ไม้แล้วนะ1 2 3 4 5 6 7ได้7ไม้แล้ว
จานนะ
ว้าวได้เยอะมากเลย กี่บาทคะคุณแม่คะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนับราคานะคะ
โอเคค่ะ
ในการที่ลูกค้าซื้อมาเยอะนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะแถมไก่ตัวหนึ่งให้นะคะ
ว้าวแม่ค้าใจดีจังเลย
แถมให้ไก่ตัวหนึ่งนะคะแล้วก็ผัก นะคะ รอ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 ฉันรอเธออยู่
อุ้ยเงินแม่ค้าเยอะจังเลย
ไม่เยอะหรอกค่ะ น้อยเองแต่วันนี้ขายดีมากเลยนะคะคุณลูกค้า เพราะคุณลูกค้าล่ะค่ะที่คนเดียวมาร้าน แล้วคุณลูกค้าก็เหมาเกือบหมดขอบคุณมากเลยนะคะ
เอาไป
ตอนนี้ร้านจะเจ๊งแล้วค่ะ
กินเลี้ยงอะค่ะ
อ๋อค่ะอันนี้ร้านก็จะเจ๊งแล้วค่ะ
แต่ก็จ่ายเงินนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าเข้ามาร้านฉันก็เลยกลายเป็นที่
เดี๋ยวฉันจะไปบอกเพื่อนๆให้มาซื้อนะคะ
ขอบคุณค่ะ นี่จ้าเดี๋ยวเราจะมาพลิกเนื้อก่อนโอ้โหนี่นะคะนี่เป็นเนื้อวากิวเกรดเอเลยนะคะ นี่นะคะ
ว้าวสุกเร็วมากเลยค่ะคุณแม่คะ
สุกไว
สุกไวเหมือนโกหกเลย
สุกไวเหมือนแบบจัดเรียงไว้ก่อนนะคะอู้แต่ว่าอันนี้จริงๆนะคะร้อนจริงมากโอ้ยร้อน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 เห็นไหมคะมือเปื่อย
อุ้ย
สมน้ำหนัก
ทุกคนดูนิ้วเราดิ
นี่นะคะเราก็จะวางไว้
เห็นไหมขี้ไคลเต็มเลย
นี่เราก็จะได้แล้วนะคะถาดหนึ่งเราก็จะเอามาวางไว้ตรงนี้กลัวเหี่ยแล้วนะคะค่ะ นี่ จัดเรียงเวียงเรียบร้อยต่อไปนะคะถึงเวลาเรามาอบไก่กันนะคะเอ้ยเรามาปิ้งไก่กันนะคะเดี๋ยวตู้โต๊ะเข้ามาก่อน นะคะ
ขอช่วยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
อ้าวทำไมไม่ได้ล่ะคะ
คุณมีหน้าที่ถือกล่อง เฉยๆค่ะ จึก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  นี่นะคะเราจะโรยผงลงไปด้วย นี่นะคะนี่คือน้ำมันป้าเชงนะคะรูปบักแอปเปิลนะคะ เงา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 เออ
อันนี้ก็คือซอสหม่าล่าของป้าเฉยนะคะ
จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด เดี๋ยวนี่ก็จะใส่ซอสนี่ลงไปเรื่อยๆนะคะ
อีกแล้วเหรอคะ
ชื่อโอ้โหเขียวอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวถึงเวลาตักแล้วนะคะ เอาออกมาอ๋อเดี๋ยวเราต้องมีถาดก่อน จะแถมมะเขือม่วงให้ลูกนึงนะคะ
ไม่เอาค่ะฉันไม่ชอบกิน
แล้วคุณตักมาทำไมคะอันนั้นนะคะ
อันเดียวก็ได้
โอเคค่ะโอ้โหโอ้โอ้โอ้ยเฮียเฮีย ไม่เป็นไรค่ะ
น้ำไหล
น้ำไหลเหี่ยหมดเลยค่ะ
แม่คะทำไมแม่คะไม่เอาผักไว้ตรงนี้ล่ะคะ
มันเป็นซอสค่ะ
ไม่ใช่ซอสค่ะมันคือผักดูยังไงก็รู้ว่าเป็นผักโอ้ยร้อน
ฮะ ฉันบอกได้ไงคะว่าอย่าจับ
เอาอันนี้นะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราต้องปิ้งก่อนนะคะ
ไม่ต้องปิ้งค่ะฉันชอบแบบดิบๆค่ะ
โอเคค่ะ เสิร์ฟถึงจะ
ทะเด
เดี๋ยวเราจะมาโรยซอสกันก่อนนะคะคุณลูกค้าอย่าพึ่งค่ะ
น โอเคค่ะทำไมวันนี้แม่ค้าแต่งตัวเซ็กซี่จังเลยคะ
กินแล้วค่ะต่อไปเราก็จะใส่ซอสหม่าล่าเพิ่มความเผ็ดนะคะที่เป็นรูปนี่ ใส่เยอะแค่ไหนคะ
เยอะหมดเลยค่ะ
แถมทั้งกระปุกเลยค่ะ แล้วก็ใส่ซอสหม่าล่า2อันนะคะ เฮ้ยอย่ามายุ่งกับเงินนะคะค่ะ ลูกค้าไปกินเลยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปเสิร์ฟลูกค้ากัน ชุมจุ่มถือมือเดียวโกหกมาก อ้ายเหี้ย นี่นะคะเราจะไปเสิร์ฟลูกค้ากัน จุนจุน จุนจุน
พูดเอาตัวทำอะไร
จุนจุน จุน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 ไม่เป็นไรค่ะ
ว้าย
กินเลยค่ะ
โอ้น่ากินมากเลยค่ะ
ไปกินทีละไม้นะคะอย่ากินรวบหมดทีเดียวนะคะ
เงินจะกี่บาทคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งค่ะต้องกินกันนะคะ
โอเค หมดแล้วค่ะ
นี่
เดี๋ยวนับเงินก่อน
ทั้งหมด 240 บาทนะคะ
10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 110
120 110จึงเรียบร้อยแล้วนะคะอุ้ยเฮียเฮีย
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้ยเฮีย
มีเงินเหลือเท่านี้ค่ะ
ช่างมัน
เหลือแค่10 20 30 40 50 60มีอยู่แค่60 บาทนะคะ แต่ว่าซื้อร้านนี้ได้นะคะ ตั้ง6ไม้นั่นน่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ